สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact ซึ่งวันนี้เราจะมาอัปเดต
変えられない。逆らえない。
อีเวนต์วันที่สิบ
受け入れる以外何もできないのが
กุมภากันนะครับ
運命の運命たる。
โอเค อย่างแรกเลยก็จะมีอีเวนต์ขึ้นมา สี่ อย่างด้วยกันก็คือฟากฟ้าทะเลดาว เรื่องเล่า Lantern Light Theater Mechanic แล้วก็ตลาดเสี่ยวนะครับ แต่ทีนี้ทั้งหมดจะสามารถทำได้หลังจากเราทำ quest ของเสี่ยวก่อนนะฮะ งั้นเดี๋ยวผมไปทำ quest ของเสี่ยวก่อนนะ เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันหลัง quest เสี่ยวนะครับ โอเคครับ quest เสี่ยวก็เสร็จเรียบร้อยเนอะ เป็น quest ที่สนุกเหมือนกันนะ เสร็จก็สามารถเข้าไปทำได้นะครับ จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะ โอเค เสร็จแล้วเราจะมี quest ต่อนะครับ ก็คือ quest ชื่อแสงมาจากไหนนะ อันนี้เราต้องไปทำนะฮะ ไป โอเค quest เสร็จสิ้น โอเคฮะ ตอนนี้ก็คือเราจะมี สี่ quest ที่เปิดนะ ซึ่งตลาดนัดก็จะเป็นตลาดขายของ มา เรามาดูอันแรกก่อนเลย มีเพชรอัพ มีตัวของ เอ่อ สมุดอัพ อี เอ็กซ์ พี ตัว Dust แล้วก็เงินนะครับ ช่วงที่สองก็จะมีคล้ายๆกันอ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูตามนี้นะ โอเค ทีนี้ ฟากฟ้าทะเลดาว ให้ทำอะไรได้บ้าง อ่ะ เนื้อเรื่องจบนะครับ ฟากฟ้าทะเลดาว ทีนี้มีอีกส่วนหนึ่งก็คือ เรื่องเล่าของเมืองใหญ่ เราไปดูนี่มันจะมี quest อีกสอง quest นะครับ เราไปลอง Tower Defense ก่อนละกัน ไป โอเค เอาใหม่
その戦いは漆黒。
หลังจากทำ quest เสร็จนะฮะ ทั้งแสงมาจากไหนแล้วก็ quest ของเสี่ยวเราจะมีทั้งหมด สี่ อีเวนต์ด้วยกัน นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ก็จะมีฟากฟ้าแห่งดวงดาวซึ่งเราจบแล้วนะครับ เรื่องเล่า Lantern Light ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่วยเหลือคน Theater Mechanicus คือ Tower Defense แล้วก็ตลาดเสี่ยวเป็นตลาดแลกของนะครับ เราไปลองจาก Lantern Light กันก่อนเลยว่า อีเวนต์จะเป็นยังไงนะฮะ ไป ไปคุยกับวางยา <laughs> ไป เราไปช่วยงานวางยานะฮะ โอเค หลังจากทำ quest เรื่องราวในเมืองใหญ่เสร็จนะครับ มันก็จะเปิดเรื่องเล่า Lantern Light ขึ้นมา ซึ่งเราจะทำได้วันละสามอันนะครับ ไป เราก็ไปทำกันเลยละกัน มีการรับคำขอทั้งหมดของชาวเมืองได้ด้วยนะ ดูสิ มันเป็น quest อะไรที่วุ่นวายไหม อ่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆ quest รายวันนะฮะ ทีนี้ก็จบไปก็คือทำ quest ไปเรื่อยๆ ซึ่ง quest หลักๆแล้วก็คือ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ โอเค หลังจากที่เราได้สมบัติครบ quest สำเร็จ เราก็จะได้ความสนุกของเทศกาลนะฮะ ทีนี้ไปดูกันว่ามันทำอะไรได้ ถ้าผมจำไม่ผิด เมื่อครบแบบในระดับหนึ่งแล้ว เราจะได้ตัวละคร สี่ ดาวในเมืองหลี่เย่หนึ่งตัวนะครับ ให้เลือก โอเค เรื่องเล่า Lantern Rite เราก็ทำไปอันหนึ่ง ขาดอีกสองอันเนอะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำในไลฟ์นะครับ ทีนี้มาในส่วนของตลาดนัดเสี่ยว เราต้องลอง Theater Mechanic นะฮะ ไปทำกันดีกว่า ทีนี้ Theater Mechanic มีอะไรบ้าง เราไปดูกันนะฮะ ก็มาคุยกับคนนี้นะครับ ลุยจิน จะอยู่ข้างๆกับจี้ธง มา เรามาเล่นเกมครั้งแรกนะฮะ ด่านทดลอง ซึ่งลักษณะพิเศษก็จะมีกระดานสองแบบณตอนนี้นะครับ ไม่ เราต้องค่อยๆปลดล็อกไปเรื่อยๆ มีถึงระดับหก ซึ่งก็จะมีท้าทายแต่ละอย่างต่างกันไปนะฮะ ก็คือมีหกกระดานให้เล่นนั่นเอง ไป เราลองเล่นกันเลยดีกว่า ความยากเราสามารถขึ้นได้ถึงโหมดพิเศษ แต่มันจะให้เริ่มที่ หนึ่งจุดศูนย์ ก่อน โอเค งั้นผมเปลี่ยน เอาเป็นซูโคส
わ、私頑張る。
แล้วก็เป็นโมนาฟิชเชล โอเค อ่า โอเคครับ โอเค เราสามารถดูแมปได้ ตามไอ้นี่นะครับ ก็คือเราสามารถจะดู ปกติได้เลย แต่อันนี้เป็นแมปเดิมเนอะ เพราะฉะนั้นเราจะสร้าง ผมจะเปลี่ยนละ ผมจะเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งกับไฟกับน้ำ เอ้ย ผิดอันอะ ไม่เป็นไร ลองเล่นดูก่อน โอเค เป็นน้ำแข็งสองอัน เริ่มเลย ทีนี้เราก็จะมีช่วย ช่วยรวบสองตัว ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ แถมคูลดาวน์เราลดด้วย ผมก็จะเปิดอันนี้เอาไว้ข้างนี้เปิดน้ำไว้ด้วย
姿を見せよ、オーズ。運命の虚栄。
แล้วใครเข้ามาก็รวบเอาไว้
安全距離確認。安全距離
เน้นนานไม่เน้น
確認。
ไม่เน้นแบบต่อสู้ได้เร็ว โอเค ก็ค่อยๆมาเรื่อยๆนะฮะ ก็เหมือนครั้งแรกแหละครับ คร่าวๆ เปิด
姿を見せよ、オーズ。
นี่ เราสามารถรวบได้เรื่อยๆนะฮะ
安全距離確認。
ฮึบ
ふう。
ไม่ให้ไป
運命の虚栄。
อ่า อันนี้หลุด โอเค
吸引テスト開始。
ครั้งนี้มีปัญหานะฮะ
運命よ、水面に映るのです。
โอเค เกือบ เหลือหนึ่งตัวที่มันกำลังเดินดึบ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 ไปอยู่ ทีนี้มันจะมีพวก สนามลมอะไรพวกนี้ด้วยนะ ไม่เป็นไร เราก็ สามารถอัพได้นะฮะ เพิ่มความเร็วอิเล็กโทร มา แล้วผมก็อันนี้เป็นอันบัฟเนอะ ลองดู นี่ ซึ่งตรงนี้ผมจะมาสร้างเพิ่มนะฮะ เนื่องจากข้างนี้ผมมีปัญหาอยู่ ก็จะเป็นน้ำอันหนึ่ง ไฟฟ้าอันหนึ่ง และส่วนข้างนู้นทำเผื่อเอาไว้ ผมจะทำเป็นไฟ โอเค เริ่ม ลองดูฮะ พอข้างนี้จริงๆผมอัพมาผิดเนี่ย มาละ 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 อุ้ยหลุดแล้วหนึ่งอ่ะ เออ โอเค ผมผิดอันอีกแล้วใช่ไหม ใช่ ทำผิดอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องมีไฟ อ้าว ตายเฉย แล้วเดี๋ยวผมบัฟตรงนี้ไว้ด้วยนะ โอเค ไม่น่าทัน อ่ะ สร้างน้ำแข็งตรงนี้ไว้ก่อน อันนี้ถือว่าเราเทสนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมรอน้ำตรงนี้
水中原岩。
ยังพอได้อยู่ โอเค โอ้ อันนี้อัพไม่ได้อ่ะ งั้นเพิ่มความเร็วไฮโดรก่อนแล้วกัน โอเค เล่นเลยนะฮะ ข้างนี้จะไม่ทันเอา
断罪の名において。
โอเคแล้วผมต้องมาช่วยด้านนี้ละ พอด้านนั้นค่อนข้างอยู่นะฮะ
吸引テスト開始。ふう。運命の虚栄。
อยู่ไหม อยู่สิ โอเค เดี๋ยวผมสร้างตรงนี้เพิ่ม ไม่ทัน แล้วก็สร้างเป็นไฟสามอันเลยแล้วกัน มา ตอนนี้น่าจะพอได้อยู่นะฮะ อย่างฝั่งนู้นน่ะค่อนข้างสบายแล้วฮะ เดี๋ยวผมจะรื้ออันน้ำแข็งตรงนี้อันหนึ่ง ก็คืออันนี้เนี่ยแหละ แล้วก็โอเค ปล่อยมันไป ผมมาเอาน้ำใส่ไว้ตรงนี้กันดีกว่า ฮึบ โอเค เราสามารถอัปเกรดได้อีก ฟื้นฟู ห้า คะแนนเมื่อ monster หนีไม่สำเร็จ ผมเอาพลังโจมตีดีกว่า โอเค รอบสุดท้ายนะฮะ ก็จะเป็นการ Tower Defense ไปเรื่อยๆฮะ ตัวนี้เป็นคล้ายๆตัวบัฟเนอะ ใช่ไหม ใช่ แต่เราอัปเกรดไม่ได้แล้ว ซึ่งมันยังมีอย่างอื่นอีกนะฮะ อย่างเช่นแบบ กัส อะไรแบบเนี้ย อืม มา อันนี้เราสามารถทำได้ ตีได้ปะ ตีได้ โอเค งั้นผมก็ลงตรงนี้ช่วย โอเค เหลือแก๊งนู้นที่กำลังมา เราต้องไปช่วยตรงนี้นะฮะ
運命よ、水面に映るのです。安全距離確認。ろくさんゼロはち式。
อ่า เนี่ย เราก็สามารถช่วยตีได้นะฮะ
水中玄関。
เนี่ย เราก็ช่วยตีไป ในฝั่งนี้มันยังพอมีคน มันยังพอมีธาตุน้ำอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะชิลนิดนึง เนี่ย สบาย โอเค เราก็ได้ประมาณ สามร้อยสี่สิบ ฮะ ไป ซึ่งหลังจากเราชนะได้ เราก็จะสามารถรับของได้นะครับ ก็เก็บของไปเรื่อยๆ เพื่อเอาไปขาย เอ้ย เพื่อเอาไปแลกของนะฮะ นี่ อย่างตอนนี้ผมแลกได้ละอันหนึ่ง ซึ่งเราสามารถมาอัปเกรดตัวพวกหมากรุกให้มันเก่งขึ้นก็ได้ หรือว่าเราจะเอาไปอัพตลาดนัด ซื้อของในตลาดนัดก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลย ทีนี้มาของสามอย่างที่เราใช้ทำไอ้นี่เก็บได้จากไหนบ้าง เราไปดูกันฮะ ก็อย่างแรกอย่างที่ผมบอกเนอะ อ่ะ ผมไปที่วูเปนดอม น่าจะง่ายสุด ไป โอเค ของที่เก็บได้สามชิ้นนะครับ เพื่อไปทำโคมไฟเสี่ยวอย่างแรกก็คือ เก็บของในเมือง เนี่ยครับ เก็บพวกต้นไม้ใบหญ้าทุกอย่าง เราก็จะสามารถได้ ได้ไอ้ Lantern Fiber มาเนอะ ในขณะที่สำหรับ
姿を見せよ。
พวกของที่เป็นอย่างที่สองก็คือ Wick เนี่ย เราจะได้จาก h e r i t e l การตีมอนนะฮะ
安全距離。
足元に気をつけて。
運命の虚栄。
โอเค
や。
นี่เราตีมอน เคลียร์มอนไป ก็จะได้ของมา นี่นะครับ Wick Material ส่วนอันที่สาม อย่างที่สามที่เราจะหาก็คือตัวของแร่ใช่ไหมฮะ ตัวแร่เนี่ยเราสามารถได้จากในส่วนของการขุดแร่นะฮะ ไป เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนทีมก่อน อ่ะ นี่ เราขุดแล้วเราก็จะได้ Plastria Shard อันนี้คืออีกอันหนึ่งที่เราจะทำโคมไฟได้นะครับ ซึ่งตัวของ Tower Defense เราก็สามารถวนเล่นได้เรื่อยๆเลยนะครับ
剣女盤石。
อ่ะ นี่ ผมมาเก็บเผื่อไปเลย โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ซึ่งเราก็สามารถไปทำไม่จำเป็นจะต้องทำที่ ตัวของโต๊ะที่ลี่เหย่เท่านั้นนะครับ เราสามารถที่จะมาทำใน Mondstadt ได้ด้วย ไป เราไป test อันนี้เลยดีกว่า นี่ครับ มา ทำโคมไฟเพิ่มนะ ตอนนี้ผมทำเพิ่มได้หกอัน ก็สามารถเก็บ ทำไปได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งตัวไอ้ Tower Defense เราสามารถ เล่น co-op ได้สองคนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถหาเพื่อนไปเล่นได้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปน่าจะยาวนิดนึง ก็หากใครชื่นชอบคลิปนี้ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook หมีเหงา Channel ให้ผมด้วยนะ ซึ่งในเพจ Facebook ก็จะมีการ live stream เกม Genshin และเกมอื่นๆด้วยนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับ
この景色を堪能しようとしたが、
โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
旧友はも
ที่เข้ามารับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
ういつか。
บ๊ายบาย